มันเป็นน้ำที่มีรสชาติเชอร์รี่อ่ะทุกคน เนี่ยเทมาปุ๊บโหกลิ่นกลิ่นเบอร์รี่คือแรงมากเยี่ยวออกมานี่มึงไม่หอมขนาดนี้เลยวะ สวัสดีครับทุกคนครับหมิงขั้วโลกครับวันนี้มากับคอนเทนต์สิบอันดับน้ำแร่จากต่างประเทศเน้นย้ำว่าต่างประเทศแต่ซื้อที่ประเทศไทยครับพี่น้องเราซื้อที่ห้างในไทยนะครับในโซนของน้ำดื่มขวดสวยมากอันนี้คือไม่ใช่เหล้าไม่ใช่เบียร์นะครับนี่คือน้ำแร่นะครับคือต่างประเทศมึงแดกน้ำได้สวยอลังการขนาดนี้เลยแหละช่วงนี้นะโควิดอยู่บ้านเหงาๆนะครับก็ตามสโลแกนนะครับถ้าคุณเหงาเรามีวีบี้เดี๋ยวเราเข้าไปเปย์สาวหน่อยดีกว่าวันนี้นะครับเอามาเปย์สักหมื่นหนึ่งวันนี้หาสาวสวยๆน้องแบมบูดีกว่าคนนี้สเปคแคมป์เลยดิฮะแบมบูอ่ะโหเป็นไง
โอ้โหไม้ไผ่
โอ้โหอยากเอามาทำบ้อง
โอ้โห
อ่ะเข้าไปดูดีกว่า
อยากติดตามเฟซจังเลยค่ะ เล่นไอจีตามเฟซจังเลยค่ะ เล่นไอจีอะค่ะ ฟอไอจีมาได้นะคะ
โอ้ยกูเลเวลสิบสามเลยว่ะ
นี่ไงใช่ไหมพี่หมิงวันนี้พี่หมิงด้วยนะคะ
เฮ้ยรู้จักกูด้วยอะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมิงไม่น่ารัก
สวัสดีครับไปก่อนเลยเขาเรียกว่าการคุยกับสาวเนี่ย
น่ารัก สวัสดีค่ะ
เราต้องทักทายสาวด้วยก่อนเปิดมา
พี่หมิงทำอะไรอยู่คะเนี่ยกินข้าวหรือยังเอ่ย
เฮ้ยห่วงใย
สกันเลิฟวันนี้นะ
มีความห่วงใย user
ไม่ได้เลยนะ
ต้องเปย์เปย์ไปก่อนเลยไม่ต้องพูดเอาเงินไปอืม
เอ้ยพี่หมิงขอบคุณค่ะ
โอ้โห
พี่หมิงน่ารักไม่ไหวขอบคุณนะคะพี่หมิงขอบคุณนะ
น่ารักไม่ไหว ยังไงถึงไหวล่ะครับ
น่ารัก
ขอบคุณนะคะพี่หมิงไอ้เต้าขอบคุณนะ
ไอ้เต้าอ่ะไอ้เต้าเต้าบิงซื่อเหรอวะเฮ้ย
ขอบคุณที่ตามด้วยนะคะ วันนี้
เฮ้ย
รู้ได้ไงว่ากูชื่อเต้าบิงซื่อล้อไปล้อได้ล้อได้เก๋เข้ามา
อันนี้สารแหน่เนี่ย
กูอยากรู้ว่าอันนี้น้องเขาอ่ะรู้จักบทสวดมนต์ที่เรานับถือหรือเปล่าอปัตติเยน้องแบมบูอปัตติเยแล้วอะไรต่อ
น้องแบมบูอ่ะปฏิเยแล้วอะไรต่อปฏิเยแล้วคืออะไรเนี่ย
ชิบหายแล้วสงสัยหนังกูแก่ไปบทสวดมนต์ที่เรานับถือคารวะแป๊บนึงที่กูขออัญเชิญ
ปฏิเย
ทรงเจ้ากัน
โอ้โห
อปัตติเยละปฏิเทเทนา
คืออะไรอ่ะอปตอ๋อ รู้แล้วน้องแบมบูอปติอปติเทเทนาใช่ปะ
ปัตติยาอปติกึดกึดกึด
ใช่อ๋อรู้แล้วน้องแบมบูอปติอปติเทเทนาใช่ปะ ใช่ไหมพี่หมิง
อะไรนะ
เขาเขาไม่ได้ฟัง
อะไรนะกูไม่ได้ฟังอะไรนะลืมฟัง
ไอ้เหี้ยเต้นกันเองเมื่อกี้
อปติเทเทนาใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ครับเก่งมากขอให้บุญรักษา
ใช่ไหมพี่หมิง
<laughs> บุญรักษาไม่เท่ากับ ห้าพัน เหรียญกูส่งไปเลย
เอ้ยขอบคุณนะพี่หมิงขอบคุณครับ
ก่อนไปก็โอเคไปแล้วนะ ตังหมด แล้ว <laughs> รักษาสุขภาพน่ารักน่ารักมานานๆครับอ่าทิ้งทวนกันแล้วว่าทิ้งทวนเรียกได้ว่าหายเหงากันเลยทีเดียวนะครับบอกแล้วไงว่าถ้าคุณเหงา VIBIE เอ๊ะของจองละ
โคตรไม่คล้องจอง
ฝากไว้ด้วยกับแอป VIBIE นะครับใครเหงาก็ไปติดตามไปพูดคุยกันได้นะครับเรามาเริ่มกับในคอนเทนต์กันต่อเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยครับทุกคนน้ำแร่คืออะไรบางคนอาจจะยังไม่รู้น้ำแร่คือน้ำที่มีแร่ธาตุหลากหลายชนิดอยู่ในน้ำนั่นเองนะครับน้ำแร่นะมีสองชนิดก็คือแบบน้ำแร่จากธรรมชาติอย่างแม่น้ำคงคาของอินเดีย <laughs> เราเล่นเล่นก็คือน้ำแร่น้ำจากธรรมชาติเขาผ่านกรรมวิธีในการฆ่าเชื้อโรคมาแล้วนะน้ำจากธรรมชาติเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุเยอะมากแบบที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำที่คนอ่ะเอาแร่ธาตุเข้ามาใส่เองผิดถูกไม่รู้นะกูไปดูกุ๊กไก่มานะครับผมเออ
Google
<laughs> เรามาเริ่มกับน้ำแร่ขวดแรกกันก่อนเลยขวดนี้บอกเลยว่าสวยงามอลังการงามเหลือล้นปะล่ำปะเหลือมากยี่ห้อโซแลนดีคา คาบลาสตัวนี้เป็น product จากประเทศสเปนเว้ยสเปนนี่ก็อะไรอะโรนัลโดใช่ไหม
ไม่ได้ดูบอลเลย
โอ้ไม่ได้บอลนะเล่นแต่บอลนะ
เพิ่งหัดเล่น
อ๋อเล่นเท่าไหร่อะ
พันหนึ่งสองพัน
ราคาขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหืมเคียเปิดแบบพรีเมียมมากอะ ไม่มีกลิ่นนะครับ <laughs> น้ำเปล่ามันจะมีกลิ่นได้ยังไงวะ เสียงดีมากนึกว่าแก้มเดอะสตาร์
อ้าว
มันจะมีความคล้ายๆน้ำสิงหน่อยสัมผัสมันจะเบาๆมันมีกลิ่นแปลกๆอยู่ด้วยนะงึ้งๆคล้ายๆยา
เหมือนมันมาแว็บหนึ่งอ่ะ
เออมันเว็บหนึ่งแบบเหี้ยนี่แหละน้ำจากประเทศสเปนอะมึงกูไม่ได้พูดเลยว่ากูพูดถึงน้ำนะคือมันมีนักชิมน้ำอยู่นะขวดแรกเนี่ยเรายังไม่รู้อะไรมากหรอกเดี๋ยวเรามาดูขวดสองว่ามันมีรสชาติแตกต่างกันยังไงนะครับน้ำที่สองนี่ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วทุกคนมา
พอไปต่อได้อยู่
นิดนึง <laughs> นี่น้ำจากประเทศอิตาลีฮะขวดละสามสิบบาทน้ำยี่ห้อเนเรียน้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่งอุทยานแห่งชาติมอนเตซิบิลินีไม่น่าจะอยู่ในไทยนะครับแต่ว่านำเข้าโดยบริษัทแถวแถวรังสิตนะครับผม <laughs> รสชาติต่างกันกับเจ้าตัวขวดนี้นะ อันนี้เอาจะออกแนวสมุนไพรเบาๆนะ แต่ตัวนี้เนี่ยขมไปปลายๆนิดหนึ่งนะ คล้ายๆคริสตัล มาดูน้ำที่สามมันดีกว่า น้ำนี่คือแบบมึงต้องเหี่ยวเป็นโสมแล้วอะตอนนี้ <laughs> สองอันนาวะอ่านว่า Natural Mineral Water นะครับ น้ำแร่ธรรมชาติจากลีบรูแอนนะตาซาตาน่าไอสัตว์ วันนี้ราคา สามสิบห้า บาททุกคน ซาตาน่าประเทศอะไร
ฝรั่งเศสอยู่วะ
ถูกหรือเปล่าเราเรามาดูด้วยฮะ อิตาลีเหมือนกัน ประเทศเดียวกับไอ้นี่นะ มาไปชิมกันว่ะ เชียส เอาจริงไหม
อืม
ขมกว่าว่าอันนี้คล้ายคริสตัลมันจะมีความหนืดหนืดคอมีความขมขม
อืม
รสชาติตัวเนี้ยเบากว่าตัวนี้ตัวนี้รสชาติเข้มข้นกว่านี่กูเป็นนักชิมน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่ยังดูเทพสัตว์ตัวนี้สามสิบห้าบาทตัวนี้สามสิบบาทแต่อีนี่หนึ่งแถมหนึ่งน้ำที่สี่มียี่ห้อว่าอะไรกูให้คนดูดูก่อนนะครับฮาโรเกะ
เดี๋ยว
spring water นั่นเองนะครับน้ำนี้จาก British Spa Town ว่ะ British ประเทศอะไรวะยุโรปสหราชอาณาจักรอเมริกาใช่ไหมสหราชอาณาจักรนี่คือประเทศอะไรวะ ทำไมกูโง่อย่างนี้วะไอ้เหี้ยอาบิติสอะเปิดยากนะครับอืมขวดละเท่าไหร่วะตัวนี้เหี้ยเดี๋ยวบอกราคาก่อนสามสิบหกบาท
มันเป็นแก้วว่าขวดอะ
เป็นแก้ว คือเวลาใส่อย่าไปใส่เยอะประมาณนี้นะอย่างนี้มันเหล้าขาวแล้ว <laughs> เหล้าขาวนี่อย่าไปยุ่งกับมันเลยนะบอกเลยอันตรายมากเมา แอบขมปลายนะ
มีความกร่อยอะ
คนพิติสนี่กินก่อยอะกินก่อยนี่ไม่ดีนะพยาธิเยอะหรือจะลองเอาน้ำสิงมาเปรียบเทียบสักขวดไหมมันจะได้มีตัวเปรียบเทียบได้โอเคเราได้น้ำสิงมาแล้วนะครับผมก็เป็นน้ำสิงจากขวดเลยนะฮะนี่น้ำสิงนะครับผมถ้าน้ำสิงเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วทุกคนน่าจะคิดภาพออก อืม โอ้น้ำสิงเข้าไปแวบแรกคือแตกต่างจากทุกน้ำที่กินมาเลยน้ำสิงเนี่ยตอนแรกเห็นคนบอกหวานคือเรากินน้ำสิงบ่อยแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันหวานยังไงแต่พอเราได้ลองกินน้ำไอ้สี่อันดับเนี่ยที่เราเอามาเนี่ยรู้เลยว่าน้ำสิงแม่งกระชากรสชาติทุกอย่างที่ออกมาเลยจริงๆคือมันหวานปลายลิ้นคือจังหวะที่น้ำโดนลิ้นเนี่ยมันหวานลิ้นเลยคิดไปคิดมาแล้วเราแบบไม่รู้เราจะพูดถึงรสชาติของน้ำได้ยังไงวะเราขออธิบายเป็นทำนองความรู้สึกจากจิตใต้สำนึกจากต่อมรับรสแล้วกันเจ้าตัวน้ำนี้เดี๋ยวขออีกที เงี้ย เวเล่มินฟรอยเฮียขวดสวยมากลอยข้างขวด texture เนี่ยคล้ายๆกับผลไม้ปีศาจจากประเทศฝรั่งเศสนะฮะฟรังมีมีดป่ะกูเฉาะกินเลย
texture
<laughs> ขวดนี้เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูราคากันผมถ่ายมาหมดอะใต้กระโปรงใต้กระโปรงก็ถ่ายเฮ้ยตัวนี้สามสิบเก้าบาทนะฮะเวลมินฟรอยคะแนนขวดผมให้เต็มสิบเลย
เฮ้ย
อืม อันนี้เค็มก่อยๆเค็มๆแต่เค็มอะมีแน่นอน
อืม
อันนี้คือเหมือนเหมือนเหมือนเกลือแร่แหละมันมีความเกลือเกลือนิดหนึ่งนะมึงเค็มแหละถ้าเป็นเสียงก็ประมาณแบบมอง ประมาณ
มองเหรอ
มันเค็มจริงๆทุกคนเพราะว่าถ้าเทียบกับน้ำสิงเนี่ยน้ำสิงนี่หวานถ้าเกิดทุกคนน่ะลองกินน้ำหลายๆแบบแบบนี้ได้ลองมานั่งนะไอ้ที่นี่คือประสบการณ์ใหม่จริงๆนะแต่ละขวดแม่งคือมีรสชาติที่แตกต่างมากยี่ห้อเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็น sparkling sparkling ก็คือน้ำแร่ธรรมชาติที่ผสมโซดาหรืออัดแก๊สเข้าไปนั่นแหละอันนี้เป็นขวดสีดำอันนี้เป็นขวดสีเงินเงินนะครับราคาแพงกว่ากันนะอันนี้สามหกอันนี้สามเก้า น้ำของน้ำมีฟองใส่แล้วจะมีฟองอ๋อซ่าเลย
เฮ้ย
ซ่าเลยครับผม
อือหือ
อืม เปรี้ยวคล้ายๆโซดาเฮียตรงนี้แยกไม่ออกจริงว่ะถ้าจะเป็น sparkling มันต้องเทียบกับ sparkling มันต้องเทียบกับน้ำโซดานะ
อันนี้ก็คือเหมือนรสชาติโซดาปกติเลยป่ะ
ใช่ใช่คล้ายๆโซดาสิงห์ขวดนี้ราคาอยู่ที่แปดสิบเก้าบาทเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแล้วขวดสวยมากทุกคนเรามากินกันดีกว่าน้ำจากอิตาลีนะครับยี่ห้อเยี่ยนะอ่านอีกทีหนึ่งกันซานเบเนเดโต
ป่ะ
อุ้ยมีเสียงมีลมออกมาว่ะ อุ้ยเป็น sparkling ว่ะ ดังนั้นเดี๋ยวดูว่ามันต่างกันยังไงเนาะกับตัวนี้นะนะครับผมไอตัว sparkling ตัวนี้ ตัวนี้จืดกว่า
เพราะว่ามันมันทิ่มแทงกว่าตัวเมื่อกี้ป่ะ
ทิ่มแทงตกนรกอยู่ไหมเนี่ย รสชาติเบากว่าตัวนี้แต่ว่าซ่ากว่าตัวนี้จะเปรี้ยวหน่อยมันไม่ใช่ซ่าซ่าใหญ่อะแต่เป็นซ่าเล็กอะซ่าใหญ่คือแบบปัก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 แต่ซ่าเล็ก
แล้วซา
แต่ถ้าซาเล้งนี่กูบิดยับเลยนะอันดับต่อไปทุกคนทุกหนึ่งขวดร่วมบริจาคห้าบาทนะครับอาสาธุบุญกันทุกคนครับผมสา
สาธุ
ธุ ยี่ห้อเดียวกันกับตัวนี้แล้วมันต่างกันยังไงคือต่างกันที่ขวดอีนี่ขวดสีชมพูเอ๊ะต่างกันปะวะอ้าวเหมือนกันเลยแค่ปริมาณน้อยกว่าแล้วขวดต่างกันก็ไม่มีอะไรมากเนาะลองชิมดูดีกว่า รสชาติของยี่ห้อเนี้ยมันคือน้ำที่แบบบริสุทธิ์อะมันเป็นน้ำที่แบบกลืนเข้าไปเพื่อให้ร่างกายได้น้ำจริงๆอะ ชอบสุดเลยอันเนี้ยขวดสวยนะเฮียรสชาติมันคล้ายๆกันปะวะ ไม่เหมือนกันนะมีความงึ้งงึ้ง
งึ้งกว่าอันนี้งึ้งเบา
งึ้งกว่า เออใช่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 แล้วคำว่างึ้งอ่ะมึงคนดูคืองงอ่ะมึงก็คนดูเข้าใจคำว่างึ้งมะกูไม่รู้จะพูดเลยกูขอโทษจริงๆอ่ะหรืออ่ะโอเคก็ตามนั้นกูว่ารสชาติคล้ายๆกันแต่อันนี้งึ้งงึ้งเบากว่านั่นแหละตัวนี้ครับผม
ๆอืม
Gerolsteiner Sparkling อ่ายี่ห้อนี้เจ็ดสิบเก้าบาท เฮ้ยสีชมพูอ่ะ
หืม
อ๋อมันสะท้อน <laughs> หลอนนี่เพิ่งสังเกตนะฝาด้านในอ่ะมันปิดยากเพราะว่ามันเหมือนกับเราต้องกดให้แรงแล้วเหมือนมันจะอัดแก๊สเข้าไปอ่ะไม่ให้แก๊สมันออกมาอ่ะลองชิมดูตัวนี้ แว็บแรกคือก่อยก่อยมาละอ่ะงงก่อยคืออะไรผมรู้แล้วผมต้องทำงี้รสชาติมันจะประมาณแบบ ยำนกสัตว์เลยรสชาติประมาณเนี้ยยำนกอ่ะอ้าวสุดท้ายทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็น sparkling มันเป็นน้ำที่มีรสชาติเชอร์รี่อ่ะทุกคนป่องละห้าสิบเก้าบาทซานเพลน้ำแร่อัดกระป๋องการ์ดเชอร์รี่ศูนย์แคลตัวนี้ อืมตอนเทออกมาคือกลิ่นเบอร์รี่แบบฟุ้งกระจายเลยอ่ะ เนี่ยเทออกมาปุ๊บโหกลิ่นกลิ่นเบอร์รี่คือแรงมาก อืมยิ่งกินกลิ่นก็ยิ่งชัดใครที่ชอบกินเชอร์รี่บนสเวนเซ่นน่ะตัวนี้ตอบโจทย์เลยอ่ะมันหอมจริงๆเอาทั้งตาหอมป่ะ
หอม
เยี่ยหอมหอมติดปากเลยเยี่ยออกมานี่มึงไม่หอมขนาดนี้เลยวะหมดไปแล้วทุกคนครับวันนี้สิบน้ำตัวตัวแห้งเลยสิบน้ วันนี้ก็หมดไปเพียงเท่านี้ก็สบายสบายชิวๆก็อย่าลืมแอป VIBIE นะครับช่วงนี้อยู่บ้านเหงาๆหาเพื่อนคุยได้ที่แอป VIBIE เอออย่าลืมไปหาโหลดได้ที่ App Store และ Play Store วันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าใครอยากให้ทำอีกช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าอยากให้ทำอีกหมิงคุงซุงกุรุงกุ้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 งลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบาย
เย้
Yeah มีมะขามเปียก
มีแต่มะนาวกับเกลือได้ไหม
กูจะมาปลูกวันก่อนนี่ปลูกถั่วเขียวผ่านไปเจ็ดวันเหี้ยตกใจ
โตอ่ะ
โตกลายเป็นถั่วงอกอีเหี้ยกูเครียดเลยที่ต้องไปฟ้องตำรวจเลยอะแล้วกูเลี้ยงลูกเจี๊ยบ
ชิบหายแล้ว อ่ะฮะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาโตมาเป็นไก่ไอ้เหี้ยสัส
ปีที่แล้วเว้ย
ทำไมวะ
ไปโตเกียว
โอ้โตเกียวอืม
จะไปซื้อขนมโตเกียวเขาไม่รู้จักเลยเว้ย
อืม จริงไหมเนี่ยวันก่อนกูไปกินขนมจีนอะมีแต่คนไทยกินทั้งนั้นเลยอะแล้วผักเยอะมากเลยอะ
โอ้โหเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวบอกขนม
เออในบอกขนม
เออ
เผ็ดด้วย
<laughs>